ผมภาคภูมินะครับจาก Matic Consulting Engineering and Architect ครับบริษัทอยู่แถวประเวศครับ
เราจะขออนุญาตเริ่มต้นเป็นตัวอย่างให้กับท่านอื่นด้วยนะฮะโดยการเริ่มตั้งแต่การทำ job post เลยจะได้เป็นตัวอย่างให้กับท่านที่เข้าฟังในวันนี้ด้วยนะฮะคุณภาคภูมิครับ
ครับผม
วันนี้ตำแหน่งงานที่กำลังมองหาอยู่เป็นตำแหน่งงานด้านไหนครับ
เป็น Electrical Design Engineer ครับผม
ต้องการคนมีประสบการณ์ใช่ไหมครับ
มีประสบการณ์ก็ดีครับ
ครับผมเป็นคนมีประสบการณ์นะครับเมื่อสักครู่นี้ที่แจ้งมาก็คือ Electrical Design Engineer
ครับผม
ก็น่าจะเป็นชื่อตำแหน่งที่เรียกว่าน่าจะเป็นที่รู้จักกันนะคอปเตอร์เนาะ
ครับ
ใช่ครับเรียกว่าถ้าเกิดเราใส่ชื่อตำแหน่งนี้ลงไปอะครับระบบจะนำไปจับคู่กับคนที่ฝากประวัติไว้ในฐาน JobTopGun นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะส่งหน้าประกาศงานของคุณภาคภูมิเนี่ยไปยังคนที่ชื่อตำแหน่งเดียวกันนี้ให้เลยแต่ว่าระบบจะมีการ
ครับ
grouping ชื่อตำแหน่งที่ใกล้เคียงเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยเพราะว่าบางบริษัทอาจจะไม่ได้ใช้ชื่อนี้แต่เป็นชื่อที่คล้ายๆกันนะก็จะมี
ครับ ใกล้เคียงกันครับ
รวมเอาไว้ให้แล้วแล้วก็จะมีการแนะนำชื่ออื่นๆอีกที่ใกล้เคียงอีกนิดนึงนะครับก็ให้เรามาเลือกเพิ่มเติมได้อีกนะครับอย่างเช่นถ้า
ครับ ครับ
ครับ
อาจจะเป็น design engineer หรือว่าวิศวกรไฟฟ้าพวกนี้ใช้ได้ไหมครับคุณภาคภูมิ
ครับสามารถเลือกเพิ่มได้เลย
ได้ครับ
ได้โอเคก็
ได้ครับส่วนมากก็จะเป็น design engineer
ครับ
ออกแบบระบบไฟฟ้าออกแบบโครงสร้างได้ครับ
ครับ ครับ
ครับออกแบบโครงสร้าง
พวก M&E ได้ไหมครับ Mechanical and Electrical Engineer
อ่ ที่เนี่ยเราจะแยกเป็นสองฟังก์ชันไงครับก็จะเป็น
ครับ
mechanic ก็คือ mechanic เลย electrical ก็ electrical เลย
อ๋อ ครับ
น่า
โอเค
ว่าทั้งสองฟังก์ชันนี้ก็คือเหมือนกับว่าก็ใช้
จะประมาณนี้ครับ
skill แยกกันเฉพาะด้านไปเลยใช่ไหมฮะคือ
ใช่ใช่ครับผม
โอเค
แต่ว่าคนนี้คือเราเน้นเฉพาะไฟฟ้าเลยใช่ไหมฮะ
ใช่เน้นเฉพาะไฟฟ้ากำลังอย่างเดียวเลยครับ
โอเคงั้นถ้าอาจจะใส่ที่เป็นพวกelectrical ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ส่วนข้างล่างนะครับจะมีให้ใส่ในส่วนของ
ครับ
keyword นะครับคือระบบจะไปจับกับคนที่มีคำที่เราแบบต้องการพวกนี้ที่อยู่ในเรซูเม่เขาให้เพิ่มเติมด้วยมีคำไหนที่คุณภาคภูมิอยากจะได้เพิ่มไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
ดีไซน์ครับ
ดีไซน์โอเค
ดีไซน์
Electrical Design พวกนี้น่าจะได้
ได้ครับแล้วก็ AutoCAD Revit ครับ
AutoCAD Revit
จริงๆในการเพิ่มในคำ keyword พวกนี้ครับระบบก็จะมีคำแนะนำขึ้นมาจากด้านล่างซึ่งเราก็สามารถคลิกเลือกได้เหมือนกันนะครับ
ครับแล้วก็ระบบระบายอากาศครับ
ระบบระบายอากาศอันนี้
Air Conditioner ครับ
ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลย
ใช่ครับผมแล้วก็ Air Conditioner ครับ
Air Conditioner ครับ
แล้วก็ Fire Piping ครับ
แล้วก็ทางทีมงานแนะนำมีพวก HVAC พวกนี้ได้ไหมครับระบบ
ใช่ครับผม HVAC ได้ครับ
HVAC
โอเค
น่าจะประมาณนี้ครับ
อันนี้คือหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าอยู่ในช่วงของการทำ job post นะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างการทำ job post
ในขั้นตอนถัดไปนะครับระบบจะให้เราดูตัวอย่างก่อนที่ระบบจะทำการส่ง job match ออกไปนะครับ
เพื่อดูว่ากลุ่มคนที่ระบบไปจับให้นะครับใช่กลุ่มคนที่เราต้องการหรือเปล่านะครับเป็นการกรองเบื้องต้นอีกครั้งหนึ่งถ้าในหน้านี้หากว่าเราต้องการปรับปรุงข้อมูลอื่นเพิ่มเติมนะครับก็สามารถปรับได้ทางซ้ายมือนะตรงรูปดินสอได้เลยนะครับก็แก้ไขเพิ่มเติมได้นะครับ
เรียกว่า keyword ที่เราใส่เอาไว้
ครับผม
AutoCAD ต่างๆ Design Electrical Design จับมาให้หมดแล้วนะ
ใช่หน้านี้เราพอใจผลลัพธ์นะฮะ
แต่น่าจะต้องกรองเพิ่มอะครับน่าจะกรองเพิ่มอะครับจากซ้ายมือเนี่ยครับ
ได้ครับในส่วนอะไรบ้างครับคุณภาคภูมิ
ในเรื่องของประสบการณ์อะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกรองกันตอน search เพิ่มเติมก็ได้
ครับ
งั้นสมมติว่าหน้านี้เราพอใจพึงพอใจผลลัพธ์
ครับผม
แต่ว่าขั้นตอนยังไม่หมดนะฮะเรายังมีเพิ่มเติมข้อมูลบางส่วนเล็กน้อยเช่นกำหนดคุณสมบัติของคนนะครับว่าเป็นวุฒิระดับการศึกษาระดับไหน อันนี้ป.ตรีขึ้นไปไหมครับ
ครับผมปีหรือสูงกว่าครับ
ตรีหรือสูงกว่านะฮะทำงานอยู่ในกรุงเทพนะครับ
กรุงเทพและสมุทรปราการครับ
สามารถเลือกได้นะครับกรุงเทพแล้วก็มีสมุทรปราการนะครับเลือกได้2จังหวัดเลย
แล้วก็ประสบการณ์ช่วง range ประสบการณ์ที่คุณภาคภูมิแจ้งเมื่อสักครู่
เลนประสบการณ์จะเป็น2 ถึง 8ครับ
2 ถึง 8 ปีเปิดกว้างไว้พอสมควรนะครับข้อมูลอื่นๆจริงๆก็สามารถเพิ่มเติมได้แต่วันนี้เราโชว์ตัวข้อมูลสำคัญไว้ก่อนนะเงินเดือนประมาณอยู่ในช่วงเท่าไหร่ครับเป็นประมาณการก็ได้ครับ
จะอยู่ที่25 ถึง 40ครับ
25 ถึง 40 โดยประมาณนะครับซึ่งการเราใส่ตัวกรองแบบนี้เข้าไปนะครับจำนวนของแคนดิเดตที่อยู่ในข่ายเนี่ยอาจจะมีจำนวนลดลงไปบ้างเนื่องจากว่าเรากำหนดด้วยคุณสมบัติเพิ่มเติมเข้าไปนะครับแล้วก็ค่อยมาใส่ข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมอันนี้สมมุติว่าเราทำ
ครับ
job post เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็คลิกข้ามไปก่อนซึ่งจริงๆถ้าระบบพาไปอีกหน้าหนึ่งนะครับก็จะไปที่เขาเรียกว่า one click search ซึ่งสามารถไป search ต่อได้เลยนะครับแล้วด้านล่างถ้ามีตำแหน่งงานที่เรียกว่าใกล้เคียงกับที่เรามองหาเนี่ยก็จะมีคลิปวิดีโอแนะนำให้ด้วยนะว่าเทคนิคการหาในสายอาชีพนี้ก่อนหน้านี้ที่เคย
ครับ
search กันมาเนี่ยมีเทคนิคอะไรบ้างก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ
ครับ
ครับ
คลิก one click search ไป
เรียกว่าตัวระบบ One Click Search ก็จะจับตัว keyword ต่างๆที่เราพิมพ์ไว้เมื่อสักครู่นี้ครับดึงมาให้เราเรียบร้อยแล้วเราจะได้ไม่ต้องไปคีย์ใหม่นะครับพวก
ใช่ครับ ใช่
design Electrical Design ต่างๆ AutoCAD จับมาให้แล้วนะครับเรื่องของเงินเดือนเรื่องของประสบการณ์นี้เดี๋ยวอาจจะมาดูเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับคือระบบจะให้เราดูแบบกว้างก่อนนะ
ใช่ ก็เป็นการตรวจดูว่าจากข้อมูลที่เรากำหนดไว้เมื่อสักครู่นี้ตอนทำ job post นะครับมาสู่การ search เนี่ยกลุ่มคนที่ได้มาอยู่ในข่ายที่เราต้องการจริงหรือเปล่าซึ่งจะได้มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขบางอย่างได้นะครับเบื้องต้นนี้เจอไปทั้งหมด 18,000 กว่าเรซูเม่เลยทีเดียว
ครับเดี๋ยวลองดูตัวอย่างสักเล็กน้อยนะครับอย่าง keyword คนแรกเนี่ยมีเรื่องของ HVAC นะครับ AutoCAD Design นะครับ
ครับ Revit
ถ้าคุณสมบัติประมาณนี้พอได้ไหมครับคุณภาคภูมิ
นี่เขาทำเครื่องกลมามันจะไม่ตรงใช่
โอเค
ครับ
ใช่เหมือนกับว่าตัวชื่อตำแหน่งผมว่าน่าจะมีการแก้ไขนิดนึงครับมันเหมือนกับว่าไปจับ
ครับ
Mechanical Design มาด้วยอะ
ครับงั้นลองดูด้านล่างสักหนึ่งท่านก็ได้ครับเราจะได้รู้ว่าเราต้องปรับตรงส่วนไหนบ้างในการแก้เงื่อนไขนะครับที่อยู่ในทางเดียวกัน
แต่ว่าพวกสาขาที่จบอะไรเงี้ยครับเรา require ว่าต้องแบบวิศวกรไฟฟ้าอะไรอย่างงี้เท่านั้นไหม
ไฟฟ้ากำลังอย่างเดียวครับ
โอเคงั้นก็จะเป็นวิธีนึง
งั้นวันนี้ได้ใช้ตัวกรองแล้วพี่บอย
ครับเป็นอีกวิธีหนึ่งอันนี้คือที่ชวนคุยเพราะว่าเราจะได้ทราบว่าอ๋อโฟกัสของตำแหน่งงานนี้ไปอยู่ในกลุ่มลักษณะงานไหนนะครับเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ตรงมากขึ้นเช่นนี้เป็นวิศวกรไฟฟ้านะครับ
มีเรื่องของดีไซน์นะครับ Electrical Design Pneumatic Design
ครับงั้นเบื้องต้นเพื่อให้ได้ตรงมากขึ้นเดี๋ยวเราอาจจะมาเพิ่มตัวกรองหรือว่ามาปรับตัวกรองอีกสักหน่อยเมื่อสักครู่เป็นเรื่องของคณะที่จบด้วยถูกไหมฮะไฟฟ้ากำลัง
ครับผม
เราก็สามารถเลือกวิศวกรแล้วก็เลือก
ไฟฟ้า
ย่อยที่เป็นวิศวกรไฟฟ้าได้เลย
ครับนอกจากตัวของสาขาวิชาแล้วเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยเมื่อสักครู่เราก็อาจจะมีในเรื่องของคุณสมบัติอื่นด้วยนะครับที่เราสามารถกรองได้งั้นเดี๋ยวเบื้องต้นดูก่อนเมื่อสักครู่จาก 18,000 นะครับพอเราเลือกเฉพาะกลุ่มคนที่จบเฉพาะสาขาไฟฟ้าก็จะเหลือประมาณ
อ่าฮะ
1,731 เรซูเม่ครับ
อย่างเนื้องานหรือประเภทธุรกิจที่เขาทำมันก็เลยอาจจะพ่วงที่เป็นไฟฟ้า มาด้วยเพราะว่าคนจบไฟฟ้าส่วนใหญ่อย่างท่านแรกนี้ใช้ได้ไหมครับคุณภาคภูมิ
น่าจะได้อยู่เพราะเขาทำออกแบบมาแต่ต้องคลิกเข้าไปดูอีกทีหนึ่งว่า
ใช่ครับ
แบบ field ไหนอีกทีหนึ่งอะครับ
ครับที่สำคัญคือเข้าสู่ระบบเมื่อวานนี้เองครับ
อันนี้ผมถามนิดนึงครับว่าไอการกรองเนี่ยถ้าสมมติว่าผมกรองแล้วว่าเข้าสู่ระบบภายใน1 เดือนเนี่ยระบบอะจะเรียงอะไรขึ้นก่อนครับเรียงที่ใช่ที่สุดหรือว่าระยะเวลาครับ
จะเรียงด้วยหนึ่งคือระยะเวลาก่อนแล้วก็ความสมบูรณ์ของข้อมูลจากที่เรากรอกไว้ใน keyword ใครมีตรงกับคุณสมบัติที่เรากำหนดไว้มากที่สุดคนนั้นจะขึ้นมาก่อน
อ่าฮะ
ใช่ครับแปลว่าถ้าคนไหนมี keyword ที่เยอะที่สุดบวกกับ login ล่าสุดจะดึงขึ้นมาก่อนนี้
ก็คือในที่แบบว่าสมบูรณ์ที่สุดขึ้นมาก่อน
ทั้ง สมบูรณ์
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ที่สุดใช่ครับทั้ง keyword เยอะและ
ครับ
login ล่าสุดนะครับ
เพราะว่าผมเคยหาไงแล้วแบบว่าเอ้ยระยะเวลา1 เดือนแต่พวกเข้าสู่ระบบเมื่อวานนี้ไปอยู่หน้าสองอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นเพราะว่าคุณสมบัติเช่นสมมติว่าเรากำหนดไว้10ข้อครับคนคนนี้อาจจะตรงกับเราแค่3ข้อเลยไปอยู่หน้า2แต่ในขณะที่คนนึงอาจจะเข้าช้าเขาเรียกว่าเข้าสู่ระบบเนี่ยนานและนานกว่าคนเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าข้อมูลเนี่ยตรงกับที่เรากำหนดไว้10ข้ออาจจะเป็น8ข้อเขาเลยขึ้นมาก่อน
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆมันก็จะมีตัวกรองเรื่องของการเข้าสู่ระบบภายในระยะเวลาที่กำหนดด้วยนะครับก็จะมีหัวข้อนี้ด้วย
นะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนไหนที่ keyword เยอะๆมันจะอยู่ในหน้าแรกก่อนเสมอนะครับ
ใช่ครับ
ส่วน login ก็จะขยับลงมาอีกนิดหนึ่งนะ
งั้นลองดูอีกสักท่านหนึ่งเป็นตัวอย่างครับ Design Engineer เหมือนกันแล้วก็จบทางด้านวิศวกรรมไฟฟ้านะครับแล้วก็มี keyword ตามที่เราต้องการแต่ว่ารายละเอียดบางตัวก็อาจจะเจาะลึกลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
นอกจากตัว keyword เหล่านี้เราต้องการกรองคุณสมบัติอื่นเพิ่มเติมไหมครับหรือว่าประมาณนี้ happy แล้ว
ประมาณนี้ก็น่าจะโอเคเพราะว่ามันตัดไปได้เยอะอยู่เหมือนกัน
ครับ
อาจจะกรองเรื่องการเข้าสู่ระบบนั่นแหละครับว่าอาจจะเป็นภายในระยะเวลา1
ครับ
เดือนอะไรอย่างเงี้ย
ครับข้อมูลประมาณนี้ถือว่าก็เป็นกลุ่มคนที่กำลังมองหาอยู่ถูกไหมครับ
ครับผม
ได้ครับโอเคงั้นเป็นกำลังใจให้ในการหาตำแหน่งนี้ให้ได้เร็วๆนะฮะ
จริงๆมันไม่ใช่ new position มันเป็น
ครับ
position ที่แบบว่าหาเรื่อยๆก็เราก็อยากได้คนที่แบบว่าตรงโจทย์ที่สุดแล้วก็สามารถมาเริ่มกับเราได้เลยอะไรเงี้ย
ครับโอเคงั้นเทคนิควันนี้น่าจะนำไปปรับใช้ได้พอสมควรเหมือนกันนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับต้องบอกว่าบางตัวกรองนี้มันช่วยได้จริงๆนะครับซึ่งต้องบอกว่า
ครับ
JOBTOPGUN เรามีไว้ให้อยู่แล้วอย่างเรื่องของคณะที่จบมาอะไรเงี้ยครับสามารถกรองได้เลยก็จะช่วยให้ได้ตรงมากขึ้นนะครับ
ครับ